สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Thief Puzzle ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นเกมไขปริศนาเกี่ยวกับการที่เราจะมาแอบหยิบของคนข้างบ้านครับกับผมอย่างเช่นหยิบกระเป๋าคนข้างบ้านไปนี่แหละครับท่านผู้ชมสำเร็จแล้วครับ ต่อไปคือการอยากได้กระเป๋าของคุณยายครับกระเป๋าแสนสวยน่ารักโอ้โห ยายผมตั้งฟูเลยกระเป๋าหายครับท่านผู้ชม ต่อไปคือการหยิบกระเป๋าถุงผักของสาวๆเอาไปทำซุปกินครับ สาวๆฉุนกึกเลยครับกระเป๋าหาย ต่อไปคืออะไรครับอยากได้กระเป๋าของเพื่อนฝูงอีกแล้วหยิบยังไงดีอ้อมไปหยิบมับเขาให้ได้ไหมได้ไหมเอื้อตึกโอเคได้ครับท่านผู้ชมตกใจกระเป๋าเพื่อนฝูงหายเอ้าในกระเป๋ามีเสื้อผ้าเพียบเลย ต่อไปคือการขโมยของโจรเราก็โจรนี่นาโจรขโมยของกันได้ไหมได้ไหมหยิบมาแล้วครับถุงเงินถุงทองครับท่านผู้ชมโอ้โห สำเร็จไปได้ด้วยดี ไข่มุกอยากได้ไข่มุกของสาวๆเหรอเอาไปทำอะไรอะไข่มุก หยิบเลยหยิบตรงนั้นเอื้อมอึ๊บนั่นไงไข่มุกสำเร็จอ้าวตกใจเจ้าของไข่มุก ไข่มุกหายเฉย ลักกุญแจของเพื่อนเหรอหยิบยังไง มึบหยิบได้ไหมอายโดนประตูปิดใส่หน้าเต็มๆครับหยิบไม่ได้ครับท่านผู้ชมลองอีกทีนึงครับ ค่อยๆเอื้อมนะครับเพื่อนฝูงหยิบหยิบหยิบตรงนั้นแหละหยิบเลยหยิบหยิบ ได้จริงๆด้วยครับ มีการปิดประตูใส่หน้าซะด้วยนะครับท่านผู้ชม กำลังจูจุบกันอยู่เดี๋ยวก่อนนะลักแหวนอยู่ด้านหลังขอแหวนหน่อยได้ไหม ตึกไง หยิบเอามาแบบง่ายดายเลยนะครับอี ได้แล้วแหวนของชาวบ้าน อันนี้อยากได้อะไรกระเป๋าทองเหรอ กระเป๋าทองคำนี่ทำจอใหญ่ให้หรือเปล่าเนี่ย โอเคได้ทองคำไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหหยิบได้เก่งมากอยากกินสเต็กเหรอสเต็กจัดไปอ้อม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 หยิบมา ชื่นใจได้กินสเต็กแล้วครับวันนี้ อร่อย อยากได้ของขวัญเราวางใบเลื่อย ได้แล้ววิ่งหนีเลยครับเพื่อนฝูง รออะไรครับ อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร อยากได้ปลา อยากได้ปลาเพื่อนฝูงเอาไปทำอะไรเอาไปย่างกินอร่อยเลยครับ อยากได้เพชรเขาอีกแล้วสิ <laughs> โดนอะไรก็ให้โดนจับนะสิไม่ผ่านครับเอาใหม่ เอื้อมเอื้อมอึบตึก ได้แล้วครับเพชรเม็ดงาม สวยงามครับเพชรเม็ดโต หยิบอะไรล่ะทีนี้โอ้อยากกินเค้กน้ำลายไหลอยากกินเค้กหยิบดีๆ อ่ะหยิบได้ <laughs> ได้กินเค้กสมใจอยากเลยครับ จะไปต่อไปอยากเล่นบอลเล่นบอลก็หยิบของเพื่อนฝูงอีก เป็นอะไรที่ชอบหยิบของเพื่อนฝูงดีจริงๆเลยนะครับ นี่อยากเล่นรถคันสีเหลืองเหรอ รถคันสีเหลืองชอบหมา หยิบเลยสิครับรออะไรอ่ะ <laughs> หยิบนี่ถนัดนักเลยหยิบของชาวบ้านถนัดมากเลยนะครับ อยากได้เสื้อกันหนาวมาใส่ <laughs> ชื่นใจเลยอ้าวเจ้าของหนาวสั่นเฉยเมย มงกุฎเหรออยากได้มงกุฎก็หยิบสิครับ ไม่ผ่านโดนตื้อ ลองอีกครั้งสิจะผ่านไหมครับค่อยๆหยิบนะครับหยิบตอนควันมานี่แหละครับหยิบ นั่นไงสำเร็จใส่หัวไปเรียบร้อยเลยครับของชาวบ้านทั้งนั้นเลย ผีซอมบี้เอื้อมเปิดประตูให้ผีซอมบี้ออกไปเลยเอื้อมดีๆ <laughs> นั่นแหละครับ ต่อไปอะไรกันล่ะนี่ เอ้ย โอ้โหจะลักสมบัติของหมาน้อยเอ้ยมือไปโดนรั้วก็ให้ <laughs> โดนจับได้ ลองอีกรอบสิครับจะเป็นยังไง ตึกโอ้โหไม่ผ่านลักไม่ได้ หยิบไม่ได้ทำไงดีนะอ้อมที่อ้อมต้นไม้สีเขียวที่ค่อยๆหยิบหน้าหมาอยู่ตึก สำเร็จไปได้ด้วยดีกับหมาวิ่งไล่กวดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหหวาดเสียวอยากกินเค้กอีกแล้วไปยังไงล่ะทีนี้ ตึกอ้อมเอาอ้อมเอาอ้อมอ้อมค่อยๆค่อยๆเอื้อมเอื้อมหยิบมับได้แล้วไปเลยครับคว้าเค้กไปนั่งกินสบายใจเลยครับท่านผู้ชม ชอบหยิบของชาวบ้านอันนี้อยากได้หีบอีกแล้วมีปลาปิรันย่าด้วยหยิบหีบชาวบ้านอีกแล้วหยิบหีบชาวบ้านอีกแล้วโอ้โห มีทองเต็มเลยครับท่านผู้ชม ลักกุญแจยาม โจรลักกุญแจยามค่อยๆเอื้อมนะค่อยๆเอื้อมผ่านไหม หยิบได้ไหมหยิบได้ไหม ยามจะรู้ไหมยามจะรู้ไหม ยามรู้เข้าให้แล้วไม่ผ่านลองอีกรอบสิครับเผื่อจะผ่านเอาเอื้อมให้ดีเอื้อมเอื้อมค่อยๆหยิบนั่นแหละตรงนั้นแหละเอื้อมเอื้อมหยิบมับเลย มับจับ สำเร็จครับโอ้โห หมาน้อยตกใจโจรออกจากกรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากได้โทรศัพท์เพื่อนฝูงเหรอเอื้อมหยิบเอาเลยผ่านนั่นไงหยิบอย่างไว <laughs> ชอบจริงๆของชาวบ้านนี่เดี๋ยวก็นะ อยากได้กระเป๋าสีชมพูหยิบอีกแล้วช่างหยิบจริงๆเลย <laughs> ได้แล้วครับท่านผู้ชมไปต่อเลยครับโดนกระบองไล่ตีหัว <laughs> อยากได้ถุงเงินถุงทองชาวบ้านอีกแล้วทำไงเลยทีนี้คิดคิดคิด อ้อมเอาอ้อมวนหลายๆรอบหน่อย ตึกหยิบถุงมา มาบเขาให้ได้แล้ววิ่งไปเลย <laughs> สำเร็จอีกแล้วละของชาวบ้าน หมาน้อยหมาน้อยธรรมดาเอ้ยเปิดประตูให้หมาน้อยดีกว่า ออกมาเร็ว <laughs> ปล่อยหมาเขาได้ไงเนี่ย ต่อไปเลยครับ อยากได้ดอกไม้อยากได้ดอกไม้เหรอจะได้ไหมล่ะจะเอาดอกไม้เขาจะได้ไหมไอไปโดนหัวเขา <laughs> ไม่ผ่านเอาไงดีเลยทีนี้ลองอีกทีสิเอื้อมดีๆนะเอื้อมวนไปวนได้ไหมค่อยๆย่องระวังหัว โดนอีกรอบแล้วครับเอาไงล่ะรอบนี้อีกรอบสิครับลองดูลองดูเอื้อมเอื้อมเอื้อม เอื้อมอึดค่อยๆหยิบกันไงได้ดอกไม้มาแล้ว <laughs> สำเร็จครับท่านผู้ชมต่อเลยครับคือ อยากได้อะไรของชาวบ้านอีกเนี่ยโทรศัพท์อีกแล้ว หยิบ หยิบมาหน้าตาเฉยนั่งนิ่งสนิทเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห อยากได้แหวนสาวน้อยหยิบเลยสิรออะไรล่ะหยิบหยิบเอา โอ้โหหยิบอย่างไวโอ้โหปีนต้นไม้หนีหนีหมาทันไหมล่ะ <laughs> ต่อไปอะไรอยากกินน้ำซุปชาวบ้านอีกแล้วทำไงล่ะทีนี้ระวังให้ดี โดนน้ำแข็งให้อีกรอบสิเผื่อจะผ่าน อ้อมดีๆอ้อมอ้อมมือยาวๆอ้อมไปอ้อมอ้อมหยิบเลยครับหยิบน้ำซุปหยิบไปกินโอ้โหหยิบได้สำเร็จครับท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดมืออันยาวนี่เจ๋งมากเลยครับท่านผู้ชมต่อไปอยากได้อันนี้เหรอไปสิครับเอื้อมมือยาวๆไปเลยครับ เอามาอีกหนึ่งอันครับหยิบหยิบ มาบก็ให้นั่นแหละสำเร็จ <laughs> หยิบของชาวบ้านว่องไวทันใจเห็นเลยครับท่านผู้ชมชอบจริงๆ อยากช่วยสาวน้อยเหรออุ้ยระวังไฟฟ้าช็อตนะ ทำไงดีเอื้อมมาสิครับ โค้งดีๆครับหยิบดึงตัวดึงหัวมาเลยครับนั่นแหละครับช่วยสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีครับท่านผู้ชม อะไรอะอยากได้ของขวัญเหรอ เอาไงอะมีหมาเฝ้าอยู่สองตัวจะรอดไหมถ้าจะไม่รอดซะละมั้ง หมาจับได้ ไม่ผ่านครับท่านผู้ชมลองอีกรอบสิจะเป็นยังไงครับเอื้อมดีๆเอื้อมดีๆครับ หัวเหม่งเอื้อมดีๆอ้อมเอาครับหัวเหม่งค่อยๆหยิบเลยครับปั๊บนั่นไงเอามาจนได้ ว่องไวจริงๆ <laughs> เดี๋ยว กดสวิตช์ไงก็อ้อมเอาสิครับ กดสวิตช์อ้อมอ้อมปั๊บนั่นแหละครับผ่านไปได้ <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเจ้าหัวเหม่งนี่ อยากช่วยสาวน้อยจากผีเหรออ้อมเอาสิ นั่นแหละหยิบมาเลย สาวน้อยตาสีชมพูเป็นรูปหัวใจซะด้วย น่ารักเชียว อยากได้ภาพนั้นเหรออุ้ยมีแสงเลเซอร์ทำไงอ้อมมาสิ อ้อมขวายาวๆเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายจับภาพมาเลยจับจับนั่นแหละโอเคผ่าน <laughs> วิ่งเร็วๆเดี๋ยวเจ้าของมาเจอ ต่อด้วยอะไรเอ่ยเอื้อจะช่วยเพื่อนในข้ามถนนก็หยิบสิครับหยิบเพื่อนมาหยิบสิเอ้าหยิบไม่ได้อีกรถมาเอื้อมอีกทีอีกที นั่นแหละครับ ยังไงกันนี่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ